นี่คือพลูโต โลกน้ำแข็งเล็กๆที่ซ่อนตัวอยู่ปลายสุดของระบบสุริยะ พื้นผิวปกคลุมด้วยน้ำแข็งไนโตรเจนและมีเทน สะท้อนแสงเป็นประกายขาวอมชมพูลึกลับน่าหลงใหล ที่ราบรูปหัวใจ SputnikPlanitia แลนด์มาร์คโดดเด่นที่ทำให้พลูโตไม่เหมือนใคร ภูเขาน้ำแข็งสูงกว่า 3 กิโลเมตร ตั้งตระหง่านดุจทวีปที่สลักขึ้นจากน้ำแข็งแข็งดุจหิน หลักฐานบ่งชี้ว่าพลูโตอาจเคยมีภูเขาไฟน้ำแข็งที่พ่นสารเย็นออกมาแทนลาวาเดือด พื้นผิวเต็มไปด้วยร่องรอยแตกและหลุมอุกกาบาต ซึ่งเป็นบันทึกของการชนปะทะที่ยาวนานนับพันล้านปี สีสันหลากหลายตั้งแต่ขาวซีดชมพูไปจนถึงน้ำตาลเข้ม เกิดจากสารอินทรีย์ลึกลับที่เรียกว่าทอลิน นี่คือพลูโต ดาวเคราะห์แคระผู้โดดเดี่ยวที่ยังคงเก็บซ่อนปริศนารอให้มนุษย์ค้นพบ